อัปเดตชีวิต
นิดนึง6 เดือนก่อนมองไม่เห็นอนาคตตัวเองเลยครับ
ใครไปปิดตาพี่ล่ะครับ
คือผีที่ห้องค่อนข้างเฮี้ยนเลยครับบังสมิธเลย แต่เดือนนี้เห็นแล้วครับ
เห็นผีเหรอครับ
ครับโอ้โหตัวเบิ่มๆเลย
โอ้
เห็นอนาคตสิครับว่าอยากทำเพลงเป็นอาชีพ
ได้ไงครับ
5 เดือนก่อนผมให้เวลากับตัวเอง5 นาทีทุกวันครับ
ทำเพลงเหรอครับ
เปล่าครับไล่ผีลองกี่วิธีก็ไม่ไป
ทุย
ทำเพลงถูกแล้วครับทำทุกวันทำแบบไม่คาดหวังอะไรหลังจากนั้นจะเริ่มมีไอเดียเองครับผม
ไอเดียไล่ผีใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลังๆลองวิดีโอคอลคุยกับเจ้าที่ที่ท่านไปพักร้อนที่ฮอกไกโดโอ้โหได้ผลอย่าบอกใครเลยครับทุยครับไม่ใช่ไอเดียทำเพลงถูกแล้วครับผมลองทำเพลงไปวางขายในกลุ่ม
ไอเดียแบบไหนครับ
Facebook ดูครับโอ้โหยิงปืนนัดเดียวได้นก3 ตัว
สามตัวนี้อะไรบ้างครับ
ตัวที่1ได้ทดลองอะไรใหม่ๆครับตัวที่2ได้เก็บพอร์ตครับ
แล้วตัวที่สามล่ะครับ
ได้ตังค์สิครับ
ขายได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับขายได้เพลงเดียว
อ้าวขายได้เพลงเดียวถึงกับอยากเปลี่ยนอาชีพเลยเหรอครับ
เพลงเดียวในเดือนแรกครับผม
เดือนต่อมายอดขายถล่มทลาย
ขายได้เพิ่มอีก1เพลงครับ
ยังไง
โอ้ก็ผมทำเพลงแนวใหม่ๆทุกๆสัปดาห์ไม่ได้กะขายอย่างเดียวเรียนรู้เก็บพอร์ตไง
พอร์ตสวยชอบทุกเพลง
ไม่ครับบางเพลงเราชอบบางเพลงลูกค้าชอบ
แล้วไงต่อครับ
ครับพอมีผลงานมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งผมก็เริ่มรับคอมมิชชั่นครับรับทำ BGM สำหรับ VTuber PNG Tuber ใครสนใจก็ทักมาได้ทางเพจ Facebook หรือ IG นะครับ
อันนี้ขายของใช่ไหมครับ
ครับนิดหนึ่งครับแต่พอเริ่มได้เงินจากการทำเพลงแล้วดันรู้สึกไม่ค่อยอยากทำเพลงขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ
อ้าวยังไง
คือผมทำเพลงเยอะไปครับ
เยอะแบบไหนครับ
ทำ5 นาทีทุกวันวันละเพลงเพลงขายประจำสัปดาห์
ทำ
3-4 เพลงเก็บพอร์ตลง
เพลง
YouTube สัปดาห์ละ 3-4 เพลงเพื่อนหางานมาให้อีกเดือนละเพลง2เพลงแล้วพีคๆก็คือสัปดาห์ละ20
แล้วก็เพลง รวม
กว่าเพลงครับ
เยอะแหละเยอะแหละเยอะแหละมึงอ่ะโอ้โหโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไงต่อไงต่อ
เพลงใช่ไหม ช่วงนี้ก็เลยลดลงมาหน่อยครับทำเพลงที่ว่าเยอะแล้วแต่ผมค้นพบสิ่งที่เยอะยิ่งกว่านะครับ
อะไรอ๋อ
การทำการตลาดให้ได้งาน
ยังไง
ยุคนี้ทำเพลงอย่างเดียวไม่พอครับ
ทำไมครับ
ต้องคิดคอนเทนต์ต้องทำกราฟิกต้องตัดต่อวิดีโอต้องพากย์เสียงต้องวาดรูปต้องเล่าเรื่องผี
อันสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับแต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ
ดีแบบไหน
ดีที่ได้เล่าเรื่องผี
เฮ
คือ้ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมันก็สนุกดีครับ
เอาแล้วที่บอกว่าในอนาคตอยากทำเพลงเป็นอาชีพนี่คือทำอะไรไปแล้วบ้างครับเนี่ย
โอ้โหหลายอย่างเลยครับ
เอาว่ามาดี
ไว้ต่อคลิปหน้าได้ไหมครับ
เอาได้ท้ายคลิป
คือผมอยากจะจดบันทึกการเดินทางก่อนจะเปลี่ยนอาชีพเอาไว้นะครับตอนนี้เราทำอย่างนี้นะตอนนั้นเราคิดอย่างนี้นะเจออะไรมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้เกียจอ่านที่ตัวเองจดแน่ๆก็เลยทำคลิปวิดีโอตกมุกโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไว้ดูแทนแล้วกันใครที่ชอบก็กดไลค์ใครมีคำถามก็เม้นไว้ใครอยากจ้างก็ให้ไวเปิด description แล้วก็คลิกนะครับลิงก์ Facebook หรือ IG นะครับโอเคจบ